สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับแกะดำทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูวิธีการนำน้ำขึ้นรถ เอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยจากคลองเนี่ยขึ้นรถโดยวิธีการใช้แบตเตอรี่รถยนต์ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง มาดูเลยครับ นี่นะ อุปกรณ์ก็จะมี อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวแปลงไฟแปลงกระแสไฟ จากไฟแบตเตอรี่เนี่ยเขาเรียกว่าไฟ DC นะ ให้เป็นไฟบ้าน ไฟบ้านก็คือไฟกระแสสลับ เอาง่ายๆก็คือไฟบ้านกับไฟรถอะไฟรถคือไฟตรง ไฟบ้านไฟกระแสสลับ ผมจะไม่พูดว่าไฟตรงไฟสลับนะ เรียกว่าไฟบ้านไฟรถให้เข้าใจกันง่ายๆ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไดโว นะ ไดโวเนี่ย ไดโวเป็นไดโวไฟบ้านนะ เป็นไดโวไฟบ้าน เพราะว่าที่ต้องใช้ไฟบ้านเพราะว่า ไดโวมันจะแรงกว่า คือแบบไฟตรงเลยก็มีนะ แบบไฟตรงแบบจำจากแบบรถยนต์ก็มีเลย แต่มันไม่แรง ส่วนตัวนี้ก็เป็น กำลังไฟฟ้า ครึ่งแรงนะ 0.5 PS ครึ่งแรง หรือ 375 วัตต์อ่ะโอเค อุปกรณ์ มีประมาณนี้เนาะไดโวแล้วก็อินเวอร์เตอร์ ส่วนเราจะจำกับแบตรถยนต์ยังไง เดี๋ยวจะพาไปทำเลย เมื่อเราเปิดกระโปรงรถมาใช่ไหม เราก็จะมาเจอแบตเตอรี่แบบนี้ ปึ๊บ ให้เราเนี่ย เปิดขั้วบวกออกมา ก็ดูนะว่าตรงไหนที่มันจะขันเข้าได้ ส่วนผมจะขันเข้าตรงนี้ ผมจะใส่ขั้วบวกก่อนนะ อ๋อผมลืมบอกไป อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย เป็นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์นะครับ สามารถแปลงไฟ ที่ใช้ใน อุปกรณ์ไฟฟ้าไฟบ้านเนี่ยที่กำลังวัตต์ที่ 3,000 วัตต์ได้ เพื่อนเข้าใจนะ คืออย่างเช่นไอ้ครึ่งแรงเนี่ย 375 วัตต์ใช่ไหมถ้า1แรงก็ เท่าไหร่อ่ะ1แรงก็700ใช่ไหม700 วัตต์ ถ้า2แรงก็ 1,400 วัตต์ โดยประมาณนี้นะ ถ้าขยับขึ้นไป3แรงก็เท่าไหร่อ่ะ3แรงก็ 2,100 วัตต์อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็ยังไหวอยู่ แต่เราก็ต้องดูสภาพแบตเตอรี่ด้วยว่ามันยังสตาร์ทรถชึ่งเดียวติดไหม นะให้ดูจากตรงนี้ แต่ชั่วโมงการใช้งานน่ะเพื่อนๆก็ คือเอาไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งผมก็ไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่ตรงนี้ คือถ้าเกิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ย อย่างเราเอาไปใช้กับปั๊มที่มันไฟเยอะกว่านี้2แรง3แรงเนี่ยเป็น 2,000 วัตต์เนี่ย แบตเตอรี่เราอาจจะหมดเร็วหรืออะไรประมาณนี้ ผมก็เลยเลือกใช้ประมาณนี้แหละ ใช้แค่300 กว่าวัตต์700 วัตต์800 วัตต์อะไรเงี้ย1,000 วัตต์ก็ โอเค 1,600 วัตต์ก็ยังได้ เคยใช้ 2,000 3,000 วัตต์มันก็ใช้ได้แต่เพื่อนต้องดูด้วยนะไปเลือกเอาว่ายี่ห้อไหนมันวัตต์เต็มอะไรยังไง บอกว่าอินเวอร์เตอร์แปลงไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านนะของผมเลือกยี่ห้ออะไรเนี่ย ซูเอาเอ้ยคือ ซูเอาหรือซูเออร์ ของจีนตัวนี้ก็โอเคใช้ได้ ผมไม่ได้มาโฆษณายี่ห้อเขานะ คือผมซื้อมาแค่มาบอกวิธีแล้วก็อยากแนะนำเพื่อนๆผมจะใช้ขั้วบวกก่อนเนาะ รึบ บวกนี่สีแดงนะเพื่อนนะ อันนี้เดี๋ยวมือบัง แต่ก่อนจะใส่เนี่ยเพื่อนๆต้องดูตรงนี้ก่อนเนาะ ผมจะหันด้านนี้ดีกว่า นี่เนาะ ให้มันอยู่ในตำแหน่งปิดนะไอ้วงกลมเนี่ยคือปิด ไอ้เป็นขีดเนี่ยคือเปิดให้มันอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งปิดก่อน โอเคใส่บวกเพื่อนต้องขันให้แน่นด้วยนะ อึ๊บ ผมขันให้แน่นละจะวางไว้แบบนี้แหละ แล้วก็ต่อมาจะใส่ขั้วลบ เวลาใส่ขั้วลบเนี่ย <coughs> เวลาใส่ขั้วลบเนี่ย มันก็จะ spark ไฟนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องตกใจ ปล่อยมัน spark ไปเลย นี่ดูนะมันจะ spark ทีหนึ่งนะไม่ต้องตกใจมันจะเป็นแบบนี้ตลอด นี่ spark ปึ๊บปึ๊บ คือการใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ควรระวังคือต้องให้แน่นนะ ใส่แล้วต้องขันให้แน่น โอเคนะ บวกกับลบผมใส่เข้าไปแล้ว คือข้อสิ่งที่ไม่ควร ในขณะที่ใช้อินเวอร์เตอร์นะหนึ่งไม่ควรเปิดไฟรถไฟในห้องเก๋งหรืออะไรต่างๆเนี่ยควรปิดไว้เลย มันจะทำให้แบตไม่เปลือง แล้วก็ สอง ไม่ควรสตาร์ทรถยนต์ สิ่งนี้สำคัญบางคนไม่รู้คิดว่าสตาร์ทแล้วมันจะชาร์จไปด้วย ไดชาร์จคุณนะมันจะพังเอานะเพราะว่าไดชาร์จจะทำงานหนักไหนจะต้องชาร์จเข้ามาแล้วไฟก็ถูกดึงเข้าไปไดชาร์จมันทำงานหนักมากจะทำให้ขั้วทองแดงในไดชาร์จเกิดปัญหาแล้วไดชาร์จจะเสียง่ายถ้าของแท้ลูกเป็นหมื่นนะ คือไม่ต้องไปสตาร์ทมันนะ ยกเว้นแต่ว่าคุณใช้ไปสักพักหนึ่งคุณคิดว่าเอ้ย แบตจะหมดแล้วว่าใช้เป็นชั่วโมงแล้วว่าคุณถอดอินเวอร์เตอร์ออกก่อนถอดขั้วใดขั้วหนึ่งออกก็ได้ถอดการใช้งานไฟออกก่อน ถอดการใช้งานปั๊มหรืออะไรออกก่อนที่คุณต่อพ่วงเนี่ยแล้วค่อยสตาร์ทรถ คือไม่ให้อินเวอร์เตอร์ทำงานไปด้วยอ่ะโอเคป่ะเออนะโอเคผมเสร็จแล้วนะ ข้อควรระวังก็บอกไปแล้ว ก็มีแค่นี้แหละคือไม่สตาร์ทรถแล้วก็ไม่เปิดไฟ ไม่เปิดเพลงไม่เปิดอะไรทิ้งไว้ มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยสายผมก็จะเตรียมไว้ละปรืดปืดปืดปืด นี่ ไดโว เนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นไดโว1 นิ้วเนาะ แต่ว่าผมซื้อท่อ6 หุนมาเพื่อจะให้มันแน่นไงตรงเนี้ยให้มันยัดแน่นๆ แล้วคราวนี้ผมก็ทำการ ต่อไปตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้คือผมล็อกแทบจะล็อกติดเลยนะเพราะว่าเวลาถอดเข้าถอดออกมันลำบากไงก็เลยทำแบบนี้ ส่วนท่อตัวนี้เป็นท่อ4 หุนนะท่อ4 หุนเรียกท่อ4 หุน 1/2 นะ คือท่อ6 หุนตัวเนี้ย มันก็ใหญ่นะมันใหญ่เกินสเปคอะจริงๆอะ6 หุนมันจะเล็กกว่านี้แต่ พอดีร้านเนี้ยผมไปดูแล้วเอ้ยไอ้6 หุนอะไรวะทำไมมันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาวะก็เลย <laughs> มันเกือบเท่านิ้วแหละก็เลยเอามาก็ยัดแน่นได้พอดี จริงๆอะไดโว่นะท่อ1 นิ้วแต่อยากให้มันแน่นไงแล้วก็เนี่ยผมก็มาทำตรงนี้ขันไว้ ทีนึงแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมายัดปลายตรงนี้เข้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต วางก่อน ก็เสร็จแล้วเนาะแบบนี้ แค่นี้ก็อยู่แล้ว แน่นนะ โอเค ก็จะวางไดโว่จุ่มลงไปโลด ให้ท่วมนะ คือปั๊มแช่เนี่ยเขาต้องท่วมไง ปึ๊บโอเคเสียบปลั๊กแล้วเนาะ เปิดสวิตช์ได้เลย มาดูน้ำขึ้นกัน โอ้โห แรงมาก อ่ะ ยัดเข้าไปอย่าลืมมัดตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ มัดตรงนี้ไว้ที่รถด้วย เพราะแรงดันมันมีไง ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นน่ะอันนี้แค่ครึ่งแรงนะโอ้โหดูดิ ดู คือแรงมากอะ น้ำกระจายเลยอ่ะ จับเวลาดูนะว่า มันจะใช้เวลาสักกี่นาที กว่าจะเต็มโอเคนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเราค่อยๆดู ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่1,000 ลิตรเนี่ย ก็โอเค เต็มละ1,000 ลิตรแล้วโอเคผมก็จะปิดอินเวอร์เตอร์นะ ก็ใช้เวลาไปราวๆนี่ปิดตัวนี้ฟืบ โอเคปิดแล้วใช้เวลาไปประมาณ20 นาทีเนาะ ก็ ไม่นานอะไร เราต้องดึงออกด้วยนะเพราะว่าน้ำอ่ะมันจะไหลย้อนลงไง มันจะ ไหลย้อนลงบ่อโอเคออกแล้ว แล้วคราวนี้ เราใช้งานไป20 นาทีใช่ไหมแล้วคราวนี้ผมจะเอาออกผมจะถอดออกเราต้องดูให้มั่นใจนะว่า อยู่ตรงสวิตช์ตรงปิดคือจริงๆอ่ะ เพื่อนๆต่อสายแล้วเอาเข้าไปไว้ในรถก็ได้แต่ว่าต้องปรึกษาทางผู้ขายนะ ว่าสายเนี่ย คือถ้ามันยาวขึ้นเนี่ยเราจะเอาไว้ในห้องผู้โดยสารเนี่ยมันยาวขึ้นสายทองแดงข้างในเนี่ยมันก็ต้องใหญ่ขึ้นไง ต้องปรึกษาเขาว่าผมจะต่อไปกี่เมตรกี่เมตรแล้วคราวเนี้ย เวลาเราจะปิดเราก็แค่ปิดเราไม่ต้องมาขันเข้าขันออกละ แต่ผมเคยนะตัวหนึ่ง ที่แบบทำอย่างนั้นแหละเสียบไว้ตลอด แต่มันอ่ะอยู่ดีๆอ่ะมันไหม้อ่ะ ก็นานอยู่นะเสียบไว้หลายเดือนแล้วแหละอยู่ดีขับรถไปก็ตุ๊บไหม้แล้วก็เสียตังค์ซ่อมตัวนั้นตัว500 วัตต์เสียตังค์ซ่อมก็ เท่าไหร่อ่ะ600-700อ่ะโอ้โห เกือบได้เครื่องใหม่แล้วราคาซ่อมผมก็เลยเล่นแบบนี้เลยดีกว่า ถอดเข้าถอดออกก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะ โอเคผมจะ ถอดออกละ ต้องให้มั่นใจด้วยนะ ว่าอยู่ตำแหน่งปิดเนาะโอเคเนาะ อ่ะ มาดูว่าจะสตาร์ทรถติดไหม เปิดเข้ามาโลด โอเค ชิงเดียวติดนะ ไฟแรงไฟแรง เรียบร้อย ปิดไว้ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการ น้ำขึ้นโดยใช้อินเวอร์เตอร์แล้วก็ ไดโวนะจากไฟรถยนต์ ก็ใช้เวลาแค่ 20 นาที รถก็สตาร์ทติด สำหรับคลิปหน้านะผมก็จะพาไปดูถ้าเกิดว่าเราจะเอาขึ้นในที่ที่สูงกว่านี้อย่างเช่นรถจอดบนสะพานแล้วเราน้ำจากข้างล่างเนี่ยจากกองข้างล่างเนี่ยก็ สูงกว่านี้เยอะนะว่ามันจะขึ้นได้ไหมว่ามันจะใช้เวลาสักกี่นาที แล้วก็ไดโวตัวเนี้ยมันจะไหวไหม การใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ไดโวนะมันใช้ได้หมดทั้งอะไรอ่ะ กุญเจียลูกหมูใบตัดอะไรเนี่ยที่ใช้ไฟ สูงๆอ่ะใช้ไฟหลายๆวัตต์นะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อผู้รับชม แล้วก็ นำไปใช้งาน นำไปใช้ประโยชน์ได้ ส่วนท่านไหนที่สงสัยอะไรข้องใจหรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ